สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ
สวัสดี
วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox Map Brookhaven อีกแล้ว เย้เย้เย้อู้หูวันนี้เราไม่ได้มากับเบสแล้วก็จีเนียน เรามากับน้องบองเพชรด้วย อ่าอ่าเปิดก่อน <laughs> เดี๋ยวนะบองเพชรเองค่ะ อู้เยี่ยม <laughs> เร็ว
อีฟเดี๋ยวไอ้บอก อีฟกระบองเพชรมันพูดกระบองเพชรพูดอะไรนะ
กระบองเพชรบอกว่าสวัสดีค่ะหนูชื่อน้องบองจำใช่ปะจำไม่ได้เออ
ใช่ใช่ใช่อีฟ
ไปจีแล้ววันนี้เราก็มีของพิเศษด้วยนะจีฉลาดมากอ่ะจีเอาหมวกออกหน่อยจีเอาหมวกออก นี่ดูสิ จีใส่หมวกได้ดีมากแต่แมสไม่มีแล้วนะแมสไม่เหลือแล้วเนี่ยฟันหักด้วย เออแต่แล้ว
อีฟไอ้ไอ้ไอ้จีเออฟันเหรอ
ใช่ ใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้
อีฟจีเนี่ยน่าจะเป็นพระได้อะเพราะว่าหัวล้านขนาดนี้
ใช่แล้ว นี่
คุณเยี่ยไม่บอก
ไปไปไป เอารถเอารถเอารถเดี๋ยวต้องพาจีนี่ไปทำฟันก่อนนะเนี่ย
เอารถเอารถเดี๋ยวต้องพาจีนี่ไปทำฟันก่อนนะ
เอ้ย เอ้ยทำไมทำงี้อ่ะ
ทำไมทำงี้
หยุด เอ้ย ตายแล้ว โมโหน้องบองแล้วตอนนี้
เออ
ใครก็ได้ช่วยฉันที เอารถ เดี๋ยวเดี๋ยวเออได้รถแล้ว โอ้โหรถตู้ส่งผู้โดยสารได้ทันที รถตู้ส่งผู้โดยสารรถเมล์ส่งคนตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
เออเออล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น เออพูดดีๆนะ อ้าวเงียบเลยอ่ะ อย่างเงียบ ใจเย็น โอ้ยจีเนียน อย่าบ่น อย่าบ่นนะน้องบองอะอย่าบ่นเดี๋ยวขอปิดกัน <laughs> ปิดกันแล้วก็พูดใหม่นะ วันนี้ก็ เราก็แบบว่าไม่ได้มาเล่นซ่อนแอบทั้งคลิปอะไรนะ แต่ว่าคุณเบสซี่แต่งตัวไม่ทันเพราะว่าไอเนี่ยแบบเกมเบสไม่โหลดอะไรประมาณนี้ป่ะใช่ป่ะ แล้วรอมานานแล้วด้วยอะไม่เป็นไรแล้วก็ให้เบสแต่งตัวแบบนี้เลย
ใช่
เร็ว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 เลือกบ้านเอาชื่อเธอหายไปไหนอะ ทำไมของฉันมันไม่ขึ้นชื่อเธออะ อยากได้บ้าน Robux จัง เอ้าเธอเติมป่ะน่ะ อ๋อไม่เติม
ไม่ได้เติมมัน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 มีอยู่แล้ว
รู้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 แล้ว อยากได้ยังเลยอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งโอ้โหชนโต๊ะชนตี
ดูเมทให้กีก่อน นี่ให้เบลลูเมทก่อน
โอ้ยรู้แล้ว อ่ะอยู่นิ่งๆพอไหมอย่าฆ่าฉันนะโอเค ทำอะไรดีทำอะไรดีอืมมาตรงนี้เออนี่เลย มาดูทีวีช่องนางบองกันดีกว่ามามามา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ
การ
Eve Channel ไปกดติดตามเดี๋ยวนี้
ตามเดี๋ยวนี้
ติดตามเลย ดีติดตามเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ติดตามเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใช่ ดีมากเลย
มากเลย
ยังไม่กดอีกแล้วกดเลยนะ
กดแล้วกดเลยนะ
โอเคดี เบสนอนดูทีวีน้องบองรายการน้องบอง
นอนดูทีวีน้องบองเลย
โอ้ย รายการข่าววันนี้
การข่าววันนี้
เกิดขึ้นที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นที่ยิ่งใหญ่
ขึ้นที่ยิ่งใหญ่
เมื่อกี้ เราได้เห็นชัดเจน
ชัดเจน
ว่าคุณเบสซี่ ได้ถือปืนมายิงบ้าน
มายิงบ้าน
<laughs> และข่าวต่อไป
ข่าวต่อไป
คุณจีเนียน ได้ล้มฟันหัก
ล้มฟันหัก
แล้วหัวโล้น
แล้วหัวโล้น
ได้โดนตัดผมมาอีกมากกว่า สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เส้น
ตัดผมมาอีกมากกว่า สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เส้น
<laughs> ฉันก็ขำตามไปด้วยอ่ะ นี่จีเนียนเป็นไงอ่ะ ถามอาการจีเนียนหน่อยดิจีเนียนเป็นไงพิมพ์มาก็ได้แกได้ยินเสียงฉันแต่แกพูดไม่ได้เพราะว่าไมค์แกเสีย โบบชบ ขำอ่ะ ขำอ่ะ ดีดี คุณจีเนียน ได้อ้วนตุบ อ้วนกว่าเบส เพราะว่า เขาได้กินแอปเปิลเข้าไป และหลังจากนั้น เขาก็ได้ไปกินกระบองเพชร ทำให้อ้วน จีเนียง จีเนียงอะไรของเบส จีเนียงไอจีเนียงอะไอจีเนียงเหรอ รายการข่าวต่อไป
การข่าวต่อไป
ได้มีทหารคนหนึ่งเขามาปล้นบ้านเบส
ทหารคนหนึ่งเขามาปล้นบ้านเบส
เปิดปิดบ้าน
บ้าน
และ ฆ่าเขา อย่าให้เขาได้เข้ามาในบ้านเรา
ได้เข้ามาในบ้านเรา
ดีมาก รายการนี้ ได้จบสิ้นแล้วขอบคุณค่ะ
แล้วขอบคุณค่ะ
<laughs>
อีฟอีฟเดี๋ยวแม่พาไปดูที่รับบ้านหลังนี้
รู้เรารู้เรารู้ว่าที่ไหนตามมาดิ ห้องนี้เลย
ใช่ แล้วก็มันจะมี
นี่นี่ นี่เลยเราเคยพาจีเนี่ยมาดูแล้ว ลงไปดีกว่า เอ้ยเราได้เราเหมือนได้ยินเสียงออดอะจริงๆโอ้โหไอโฟนดังแรงมากเลยเฮ้ยมีคนมา ใครอะเบสมาดูเร็ว ฉันถ่าย
อีฟไม่รู้จักข้างบนแล้วน่าจะเป็นพระ
พระอะไรล่ะเบสมาดูข้างล่าง เขาเป็นผู้หญิง อ่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับข่าวบอง
ข่าวบอง
มีหนูแฮมสเตอร์
แฮมสเตอร์
ได้หยิบถั่วไปจากคน
ไปจากคน
ทำให้จีเนียนโมโห จีเนียนจึงไปทุบเขา <laughs> เอ้ยตายแล้ว อย่าพูดตามฉัน แน่ อ๋อลืม อืม รายการข่าววันนี้ ได้จบแล้ว ขออภัย ที่คุณจีเนียน ไม่ได้มาถ่ายรายการข่าว เนื่องจากคุณจีเนียนได้ฟันหัก ฟันหักและฟันจะขึ้นในวันพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค หยุดหยุดหยุดใจเย็นๆ เอ๊ เออหยุดสักที ปิดเลย เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่ เบสเบสลงหน่อย จีเนียนมันจะทำอะไรให้ดูเรา แบบเซอร์ไพรส์อะเนาะเซอร์ไพรส์จีเนียนจะทำอะไรนะ เฮ้ย จีเนียนทำฟัน จีเนียนทำฟันนะเบส
เออ อีฟจีเนี่ยอีจีเนี่ยทำฟันเหรอ
ใช่อ่ะเดี๋ยวฟัง เดี๋ยวฟังข่าวบองต่อดีกว่า สวัสดีค่ะ รายการข่าววันนี้ คุณจีเนียน คุณจีเนียน เขาได้ฟันหักเพิ่มและเขาได้มีฟันใหม่เพิ่มมาอีกแค่ไม่กี่ซี่ เนื่องจากดิฉันโมโหเขาเรื่องอาหารของฉัน คุณจีเนี่ยได้มาทุบ คุณจีเนี่ยเขามาทุบอาหารฉัน ทำให้ฉันโมโหจึงต่อยฟันเขา จนฟันหัก ดีมากค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับข่าวบอง โอเคค่ะ ดีมากค่ะ <laughs> โอเคเลย โอเคเลย number one
อีฟจะ อีเวนเอาเออเครื่องดูดฝุ่นแกะท้องให้
ไม่เป็นไร สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ บ๊ายบายนาย
บ๊ายบาย